ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจี้ฝัน มาจากอำเภออี้เหลียงเมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานประเทศจีนครับ
สวัสดีค่ะ น้องอ้อมค่ะ
เริ่มต้นเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงได้อย่างไรคะ
เออพอดีผมมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ผมออกไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัย แล้วได้พบเจอว่าชาวบ้านเลี้ยงเป็ดที่นี่ส่วนใหญ่จะเลี้ยงชนิดเฉพาะครับ เช่นเป็ดไข่กากี แล้วก็มีเป็ดเนื้อบาบารี่ทำให้ผมคิดว่าบ้านเมืองผมอำเภออี้เหลียง ก็จะมีสายพันธุ์เป็ดที่ได้ทั้งเนื้อและไข่ในตัวเดียวครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมากในประเทศจีนครับทำให้ผมได้นำไข่มาฟักที่เมืองไทยแล้วก็เพาะเลี้ยงขยายสายพันธุ์ให้กับเกษตรกรครับ
เลี้ยงมานานแล้วหรือยังคะ
เข้ามาปีที่สองแล้วครับ
จุดเด่นของเป็ดอี้เหลียงคืออะไรคะ
จุดเด่นคือเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่ในตัวเดียวเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงง่ายค่ะ โตไวไม่ค่อยป่วยด้วย กินจุค่ะ ชอบกินผักกินหญ้า อายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็เริ่มออกไข่แล้วค่ะ
ตอนนี้มีเป็ดกี่ตัวคะ
อืมตอนนี้ก็มีเป็ดประมาณ หนึ่งร้อยสิบหกตัวครับก็จะมี เพศผู้ประมาณสามสิบกว่าตัวครับแล้วก็มีเพศเมียประมาณแปดสิบกว่าตัวครับทั้งหมดเหล่านี้ก็มาจากฟาร์มหลายๆแห่งอำเภออี้เหลียงมณฑลยูนนานประเทศจีนครับ
เป็ดอี้เหลียงกินอาหารอะไรบ้างคะ
ตอนแรกเกิดค่ะถึงอายุหนึ่งเดือนให้กินอาหารลูกไก่ค่ะ แล้วก็พออายุ สองถึงสี่ เดือน ก็ให้กินอาหารไก่เนื้อโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ให้กินอาหารเป็ดไข่โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผสมกับข้าวเปลือกทำให้เปลือกไข่แข็งค่ะ ผสมกับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลิสสับแล้วก็มีรำข้าวเสริมด้วยค่ะ
อาหารเป็ดจะมีสี่อย่างนะครับก็จะมีลามครับแล้วก็ อาหารเป็ดไข่นะครับแล้วก็ข้าวเปลือกครับแล้วก็มีหญ้า เนเบียครับ นี่ก็จะผสมน้ำนิดหน่อยนะครับ
ในแต่ละวันเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงอย่างไรบ้างคะ
ตอนเช้าผมจะไปเก็บไข่ทุกวันนะครับแล้วก็ให้อาหารเป็ดดำสุดของเรานะครับพร้อมกับ วิตามินผสมกับน้ำดื่มนะครับหลังจากนั้นตอนสายๆผมจะปล่อยให้ให้เป็ดพวกนี้ไปเล่นสัตว์ในน้ำแล้วก็หาเศษหญ้ากินครับ ทำอย่างนี้จะเพื่อให้เป็ดจะได้คลายเครียดครับ
เก็บไข่ได้วันละกี่ฟองคะ
ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบฟองครับสองแผงกว่าๆทุกวันครับ
ไข่เป็ดที่เก็บได้นำไปทำอะไรบ้างคะ
ไข่ที่ได้นะคะนำไปฟักในตู้ฟักประมาณ ยี่สิบแปด วันก็จะเป็นลูกเป็ดค่ะ แล้วก็ขายเป็นไข่เชื้อให้แก่เกษตรกรค่ะ
ฟาร์มชื่ออะไรและช่องทางการติดต่อค่ะ
เป็ดอี้เหลียงจีนแท้ฟาร์มจีฟานเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค ไลน์ จะติดตามนี้เลยนะครับ